สวัสดีค่ะ <coughs> นี่ป้าเดือนสิไปทำงานมื้อนี้ก็เลยสิมาเว้านิทานให้ฟัง มื้อนี้คือฝนบ่ตกดอกมื้อนี้ มื้อวานนี่ฝนตกแฮงแฮง ฝนตกแฮงหลายว่าสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเลยบ่กล้าถ่าย ฟ้ามันฮ้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำ มื้อวานป้าเดือนก็ไปลอกท่อ น้ำสิท่วมบ้าน ตื่นเช้าขึ้นมาไคอยู่มื้อนี้อากาศดี ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ มันสิมีแดดตากผ้า มื้อวานก็ฮ้อนเบิดมื้อ บ่ายๆ มาก็ฝนตกว่าซั่น ตกคักตกแน่ ไคอยู่ ตกมาแล้วก็เย็นจักหน่อยอยู่ ดีกว่าบ่ตกเนาะค่ะเนาะ เฮาเข้าเรื่องเนาะค่ะ ป้าเดือนสิเล่านิทานให้ฟัง คลายฮ้อนจักเรื่องหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า มีพี่น้องอยู่สองคนก็ฮักกันดีดี ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะค่ะเนาะ อิหยังก็ซ่อยเหลือเกื้อกูลกันดี อยู่มามื้อหนึ่ง ผู้อ้ายก็เลยว่า หล้า มื้อนี้งานวัด เฮามาไปเที่ยวงานวัดเถาะ ว่าซั่นว่า น้องสาวก็ดีใจก็แต่งตัวบักงามไปเที่ยวงานวัด ผู้พี่ชายก็เลยว่า คันไปงานวัดนั่นอย่าไปสะหล่อสะแหล่กับผู้ชายเด้อ ว่าซั่นว่า เฮายังน้อยอยู่ สิได้เรียนหนังสือมันจบ ว่าซั่น สอนน้อง น้องก็จ้า พอไปฮอดงานวัดแล้ว ผู้บ่าวก็ตาส้มตาหวานใส่ ผู้น้องก็ดีใจว่ามีหนุ่มสิมาจีบ ผู้อ้ายก็ตาเขียวตาค้อนใส่น้องบ่พอใจ ก็เที่ยวงานไปหาซื้อนั่นซื้อนี่กิน เบิ่งหนังเบิ่งละครไปเนาะค่ะเนาะ อ้ายก็สูนสูน บัดนี้เผลอบ่นั่น น้องก็ไปนั่งอยู่กับผู้บ่าว มึงเถอะ ว่าซั่นว่า กลับมากูสิฆ่ามึงถิ่ม ว่าซั่นว่า สูนให้น้อง สูนให้น้องแฮง อันนี้เลยได้เวลาเลิกงานก็เลยชวนน้องกลับบ้าน พอกลับมาบ้านก็เลยว่าให้น้อง พี่กับน้องก็เถียงกัน น้องก็บ่ฟังความอ้าย ความดื้อ เด็กน้อยกำลังกันนั่น บัดนี้ผู้อ้ายเลยสูนก็เลยตีเอา พอตีเอาน้องก็ไห้บ่เซาจักเทื่อ ไห้บ่เซาจักเทื่อก็ พี่ชายก็เลยโตนสาดก็เลยมาปะเลาะน้อง บัดนี้พอปะเลาะน้องแล้วว่า ต่อไปฟังความอ้ายเด้อ มา มา อ้ายสิทายาให้ ว่าซั่น ผู้น้องก็ไห้สะอึกสะอื้น เห็นอ้ายเว้าดีนำก็ดีใจนำซะเด้ พี่กับน้องกันเนาะ บัดนี้พอทายาให้น้องแล้ว เพิ่นก็เลยเห็นนมน้อง เพิ่นก็เลยว่า เฮ้ย ลาวเบิ่งนมส่ำบักเห็บหมานี่ยังอยากมักบ่าวอยู่ ว่าซั้นว่า <laughs> ผู้น้องอดบ่ได้ก็เลยหัวเราะกักๆ ก็เลยดีกันพี่กับน้อง นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ พี่กับน้อง ความฮักความห่วงใยกัน ตามประสาเด็กน้อย ฮักน้องหลายก็สอนน้อง อยากให้น้องได้ดี หางเทื่อน้องสาวก็ดื้อมึนตามประสาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ถ้าฟังคลิปหน้า คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน หวัดดีค่ะ